เจ็ดปีผ่านไป
เจ็ดปีผ่านไปแต่เราก็ยังไม่ได้ปี้ บ้าจริงๆเลยมีแต่เรื่องแต่ราว เมื่อไหร่เราจะได้ ครองรักกันสักทีอะแป้ง
ก็เขายังไม่เลิกทะเลาะกันนี่จ้าพี่
ก็นั่นน่ะสิ อยากจะเล่นให้มากกว่านี้เหลือเกินเมียมา โอ้โหมันมีความสุขกันอยู่สองคนนะคงเข่งคงเข่งเนี่ย โอ้โห แป้ง เราจะทำไงดีอะ นี่เจ็ดปีแล้วนะสองคนนั้นยังทะเลาะกันไม่เลิกเลยอะครับ
แล้วไอ้กระรอกลูกพี่ยอดกับกระแตนะก็โตแล้วจะเดินไปไหนอะ
เกลียดไอ้สองตัวนั้น
เดี๋ยวตกคลองนะ
เอางี้แล้วกัน
ไอ้กระรอกล่ะโตแล้วเดี๋ยวให้ฉันพูดก่อน
จ้า ฉันรู้ว่าเธอเคารพบท
จ้า
อย่าจับเยอะเมียพี่มา
นั่นแหละแล้วพวกเราจะทำยังไงดีล่ะจ๊ะ
ก็มีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่แหละ ที่เขาจะปกปักรักษาหมู่บ้านนี้ได้ เราจะบนให้เขาออกมาอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อมาขยี้หาให้พวกเรา โอ้โห มันดูกัญชากันหรือเปล่าเฮ้ยข้างใน สาธุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับตอนนี้นะครับ กำนันแหยมกับผู้ใหญ่ห้อยยังทะเลาะกันไม่เลิกเลยครับขืนปล่อยไว้อย่างเงี้ยหมู่บ้านเราแย่แน่ๆเลยครับดลบันดาลให้หมู่บ้านของเราสงบสุขสักทีเถอะสาธุ โอ้โห มันมี พี เอส พี
ไม่ต้องพักต้องอะไรกันบ้างเลย
มันเดือดร้อนจริงๆนะครับช่วยเราเหอะ
จริงเหรอ
ครับ นี่มันคนหรือเขียดแห้งเนี่ยเฮ้ย
อ่ะ <laughs> ท่านเทวดาตอนนี้ท่านเทวดากำลังส่งกระแสจิตถึงพระอินทร์อยู่
อ๋อเหรอครับ
คงเสร็จแล้วมั้ง
อัญเชิญมาได้ไหมครับ
ท่านเทวดา
อะไรกำลังส่งกระแสจิตไปหาพระอินทร์อยู่เลยเนี่ย
โอ้โห ไม่น่ายกมือไหว้มันเลย
อ่ะ
อุ๊ย
ท่าน
ท่านท่าน
ท่านเทวดาอะไรอะเนี่ย ฮะ
พูดดังๆสิว่าปฏิทินอะไร เอ๊ะท่านเป็นถึงเทวดาแล้วไม่น่าจะต้องออมเสียงไว้นะ
เขาดับเสียงเขาเซ็นเซอร์
ดัดเสียงมี
เฮ้ยเขาดับเสียงดับเสียง
เขาดูเสียง
เออเขาดูดเสียง
ปฏิทินอะไร เขาหาดูกันจังเลยเนี่ย ปฏิทินอะไร
ลีโอเว้ยเนยถามอยู่นั่นแหละเอาไว้ดูแหมทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยดูเอาไว้ให้มันมีประโยชน์มันก็มีประโยชน์จะทำให้เป็นโทษมันก็เป็นโทษ
โอ้ครับ
นี่ฉันดูดูเพื่อเป็นประโยชน์ดูเอาไว้ปรงให้ตกปรงให้ตก
อ๋อ
ปลงเลยปลงชีวิตเลย
ปรงให้ตกมาเป็นของเรา
อ้าว
สักคนก็ได้คนไหนก็ได้
โอ้โห
เหล่าเอียปอ
แล้วแต่เขาจะเล่นกันนะเนาะสองคนนะเนาะ นี่ช่วยหมู่บ้านเราสักทีเถอะครับมันไม่ไหวจริงๆนะครับตอนนี้
ไม่ต้องห่วงฉันรู้แล้ว
มีวิธีไหน
มีวิธีเดียว <coughs> ที่ทำให้ไอ้แหยมไก่ห้อยน่ะให้มันมาเจอกันแล้วเดี๋ยวมันก็จะเจอหลานมันทีนี้เราความรักความสามัคคีเพราะมันเกิดความรักเด็กขึ้นมา
ครับ ครับ
มันก็จะรักกันความกลมเกลียวในหมู่บ้านมันก็จะเกิดขึ้นเข้าใจไหม
ครับ
มันอะไรมีสิบสองสี
อ่าอ่าอ่าไอ้หนุ่ม
มันไม่มีหรอกมั้ง
เอออ้าวกูจะเล่นอะไรล่ะทีนี้
เฮ้
ใช่เหรอ
แก้มือแก้มือ
ถูกมันมันมีที่ไหนล่ะไอ้บ้าไง
แก้มือนะครับท่านเทวดาอย่าให้เสียหน้า
เอาเลยเอาเลย
สอนรามเทพพิทักษ์
ไอ้นี่กูยังไม่รู้กูยังไม่รู้ เออเอาเอาเอา
มันมีเวลาคุยกันนะนะ
สอนรามเทพพิทักษ์ ขับรถคว่ำทำไมสอนรามไม่เป็นอะไร
แขวนพระองค์ใหญ่
ผิด
ทำไมไม่ตาย
เพราะว่ามีเทพพิทักษ์
ชุมพรก็ไม่ตาย
รถคันหนึ่ง ตกไปในน้ำ
เฮ้ย
เราลืมเราลืม มันเอาไปแล้ว
ทำไมรถไม่จม
รถบรรทุกนุ่น
ไม่ใช่
อะไร
รถบรรทุกอะไร
ผงชูรส
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงเจอ
ก็มันเยอะจนลืมไง
อ้าวอ้าวกูสั่งเพิ่งมาเหรอเนี่ย
ของผมพ่อ
ของใครครับ
เวน
ขอหมวกได้ไหม
โธ่
ให้ใครครับ ใครพ่อครับ
เฮ้ยลูกเจี๊ยบอ่ะ
ลูกกูโตขนาดนี้เลยเหรอ
หมดเลยมึง นี่มึงแก่มากนะเจี๊ยบ
อันนี้ลูกชายลูกชายขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ยอุตส่าห์ไปซื้อดอกไม้มาต้องหลายพันมันจะได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้ค่าตัว
ลูกชาย ซิ่งซิ่งซิ่ง ให้พ่อคนเดียว ให้แม่ด้วยไหม
แหมมากล้าเสี่ยงพูดเสี่ยงเลย พูดเสี่ยง
ล้อเล่น
นี่เอางี้ดีกว่าไม่ต้องพูดเล่นกันทำยังไงให้ไอ้แหยมกับไอ้ห้อยมันมาเจอกันให้ได้
ที่ไหนครับ
ก็มันเล่นตรงไหนล่ะมันเล่นตรงนี้ก็ให้มันมาเจอที่เนี่ย
อธิบายสิครับไปเจอ
ให้มันมาเจอกันเดี๋ยวมันจะมาเจอหลานมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วางแผนให้ทั้งคู่มาเจอกัน
ท่าน
ฮะ
ชนชนสามเที่ยวนะ
เอ้า
ตอนเข้าอย่าชนนะ
ไม่ชน
อย่าเดี๋ยวเขาเราเป็นเทวดา
<laughs> ไปตามมา
ครับผม
เหลือนอกนั้น ฉันจัดการเอง
ครับผม
หนูไม่เมื่อยใช่ไหมอ่ะงั้น
จ๋า ไม่จ้ะ
อ่ะไปไป
ขึ้นไปสิแล้วจะรู้ว่านรกก็มีจริง
ถ้าขึ้นไปปั๊บออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะ
แห้งเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปบอกทั้งคู่ให้มาเจอกันครับ
ดีมาก
เอาละแป้งพี่รู้ไส้รู้พุงของพ่อผู้ใหญ่ดีอ่ะเดี๋ยวพี่จะหลอกให้มาเจอกันก็แล้วกัน
จ้ะ
เอา
จ้ะเดี๋ยวฉันจะไปบอกลุงกำนันเองจ้ะ
เออเอาไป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 
ครับผม ระวังชน
ไม่สนใจแล้ว
ก็ไม่น่าพูด
จ้ะ
เอาละทีนี้ก็ไปเลย
อืม